สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วครับ มื้อนี้ป๋าโก้พามาเที่ยววัดพี่น้องครับ วัดสุปัตครับพี่น้องครับ พระอารามหลวงมาวัดสุปัตนี่ครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นเทียนเด้อพี่น้อง เทศกาลเข้าพรรษาแห่เทียน จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพา FC ป๋าโก้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาชมการแกะสลักการทำเทียนครับ ครับผม ตามผมมาครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงที่เพิ่นทำเทียน วัดสุปัตเป็นประเภทติดพิมพ์ครับ ประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กบ่นี่ครับ บ่น่าใหญ่เนาะ เบิ่งแล้วครับ นี่ครับ เป็นต้นเทียนติดพิมพ์พี่น้อง ติดพิมพ์คือเฮ็ดเป็นพิมพ์แล้วก็มาติดนะ บ่ได้แกะสลักครับ ตอนนี้มาเช้า ยังบ่มีผู้ใดมา <laughs> ช่างยังบ่มา น่าจะเป็น อยู่นี่เพิ่นมีโรงเรียนครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นเด็กน้อยนักเรียนบ่ อาจจะมีอาจารย์เนาะพี่น้องนะครับ ครับ รูปแบบ รูปแบบ ขนาดกลางพี่น้องครับ เบิ่งงบครับ เป็นเทศบาลครับ เพิ่นสนับสนุนครับ ขนาดกลางบ่แม่นขนาดเล็ก เป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลาง มาแต่เช้าครับ มาแต่เช้าโพดก็เลยบ่ทันได้มาเบิ่งขั้นตอนการเพิ่นแกะพิมพ์ มันจะมีแบบ น่าจะเป็นแบบเนาะ อันนี้ก็เพิ่นลอกของเก่าออกแล้วก็เอาเทียนมา มันสิมีพิมพ์พี่น้องครับ นี่ ติดพิมพ์ เสียดายมาเช้าโพดครับ มาเช้าก็เลยบ่ได้เห็นขั้นตอน ต้องต้มครับ มีปี๊บต้ม นี่ครับพี่น้องครับ ต้มแล้วก็ใส่ถาด เป็นก้อน ก่อนจะเอามารีดบ่พี่น้อง นี่ครับ มารีดใส่พิมพ์ โอ้ โต๊ะเต็มเลย น่าจะมีคนมา นี่คือพิมพ์มั้งครับเนี่ย น่าจะพิมพ์ ก็เลยมาเช้าโพด ก็เลยบ่ได้เห็นขั้นตอน โอ้ เสียดายพี่น้อง ครับ โอ้ ละเอียดเนาะ รีดๆ แล้วก็จั่งมากรีดๆ เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ เป็นแผ่น เป็นแผ่น ลวดลาย แล้วก็จั่งเอาไปติดครับ เอาไปติดใส่ต้นเทียนครับ น่าจะเป็นใส่ไม้บ่กรีดเอาพี่น้อง เห็นแต่ไม้ครับ เป็นไม้ครับ ไม้เหล็กๆ โอ้ เหล็กตัวนี้ ทองเหลืองตัวนี้พี่น้อง อุปกรณ์ครับ เครื่องมือ ผมว่ามันไม้ แนมเบิ่งบ่ได้แท้แม่นทองเหลือง ช่วงนี้ป๋าโก้อยู่เมืองอุบล บ่ทันได้ไปบ้านแพง ก็สินำเสนอครับ งานนี่แหละครับผม เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งวัดต่างๆ ครับ ประเภทแกะสลัก ประเภทติดพิมพ์ ประมาณนี้ครับ นำเสนอให้เอฟซีได้เบิ่ง คั่นเวลา <laughs> ระยะที่หมอลำกำลังซ้อม บ่ได้ไปถ่ายลูกๆ อยู่บ้านแพงครับ เดี๋ยวป๋าโก้พามาชมต้นเทียนเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพื่อคั่นเวลานำเสนอประเพณีของชาวอุบลราชธานีครับ เป็นต้นเทียนขนาดกลาง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขนาดใหญ่ อันนี้ยังบ่ถึง 50% ครับพี่น้องครับ พวกนี้เฮ็ดไว้ดนบ่ได้เด้พี่น้องเนาะ อากาศร้อนๆ นี่ละลาย ละลาย เจอแดดนี่ละลายเด้เทียน ต้องเอาน้ำฉีดพรมอยู่เรื่อยๆ เด้ มันละลายนิดเดียวพี่น้องครับ เบิ่งครับ ละลายนิดเดียว ละเอียดครับ มันจะเป็นโครงสร้างแนวนี้แหละครับ โครงสร้างตรงนี้นั่น แล้วก็จั่งเอาเทียนที่เฮาแกะแล้วมาติดครับ นี่ครับ ความละเอียดอ่อนครับ คือมันเป็นพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นพิมพ์แล้วค่อยเอามาติดครับ บ่คือประเภทแกะสลัก แกะสลักนี่คือเทียนเป็นแท่งหรือว่าเทียนเป็นแผ่นครับ แล้วใช้มีดแกะสลัก อันนี้ใช้ติดพิมพ์ รูปทรง เป็นพญานาค เป็นม้าบ่ครับ เป็นม้า เป็นพญานาค สวยงามครับพี่น้องครับ อันนี้คือขนาดกลาง ต้นเทียนขนาดกลาง ถ้าประกอบแล้ว ถ้าติดแล้วก็น่าจะสวยครับ น่าจะสวยสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ครับ นี่คือต้นเทียนของวัดสุปัตครับพี่น้องครับ ติดกับมูลครับพี่น้อง วัดสุปัตติดกับมูล ครับพี่น้องครับ ป๋าโก้นำเสนอครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อครับ ฝากกดติดตามให้ได้ครับผม คนติดตามก็ยังบ่ทันได้หลายดอกครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปกัน นี่คือวัดสุปัตครับ วัดสุปัตเป็นพระอารามหลวงเนี่ยครับผม นี่ครับ โบสถ์เพิ่นสวยงามครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ ช่องป๋าโก้นะพี่น้องเนาะครับ เบิ่งให้แน่ครับ ไม่ข้ามกดโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกับยูทูบเบอร์ครับผม นำเสนอผลงาน วัดสุปัตครับ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ